สวัสดีครับผม อยู่กับผมช่องเกยงฟาร์มจังหวัดแพร่นะครับผม และคลิปนี้ผมจะพาไป ดูวิธีการเลี้ยง แหนแดงนะครับผม ซึ่งเป็น วัตถุดิบในการเลี้ยงไก่ตัวใหม่ที่ผมเริ่มเอามาใช้ในฟาร์มนะครับผม และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปสาระดีๆนะครับ จากทางช่องนะครับผม กับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมหนึ่งกด ซับสไครบ์ นะครับ ของท่านนะครับผมจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างผม เป็นอย่างมากนะครับ เราก็ไปเริ่ม การ ทำกันได้เลยนะครับผม วัตถุดิบที่ผมใช้นะครับ หลักๆเลยนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ แหนแดงนะครับผม อันนี้เป็น อ่า เอฟ ซี นะครับผมที่เขาส่งมาให้นะครับ นี่ครับ เอฟ ซี ของทางช่องนะครับ อพอดีพี่เขา เลี้ยงไก่ไข่ไฮบริดนะครับ โดยใช้แหนแดงนะครับ เขาก็ ส่งมาให้ผมทดลองใช้ดูนะครับผมนี่ครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นขี้วัวตากแห้งนะครับ อันนี้ผมเพิ่งไปตากมานะครับ จากเราต้องตากแห้งๆจริงๆนะครับผม แล้วก็ เป็นภาชนะนะครับ จะเป็นกะละมังนะครับผม นี่ครับของผมจะมีอยู่สองใบนะครับ การผสมนะครับ การเตรียม เตรียมภาชนะนะครับ เตรียม ที่เราจะลงแหนแดงนะครับ ก็มีนะครับ ผมจะใช้กะละมังขนาดเล็กแบบนี้นะครับ เท่านี้นะครับผมนี่ครับ เท่านี้นะครับ นี่ครับดูนะครับ เราจะใช้ขี้วัว แห้งนะครับ ประมาณครึ่งถ้วยนะครับ ส่วนนี้กะละมังใหญ่นะครับผม ผมจะใช้หนึ่งถ้วยเต็มนะครับ ก็ ขั้นตอนต่อไป เราก็ จะเปิดน้ำใส่นะครับผม กะละมังนี้นะครับ ผมจะใส่อยู่ที่ประมาณสิบสอง สิบสองเซนติเมตรนะครับ นับจากจากพื้นขึ้นมานะครับผมถึงตรงนี้นะครับ ที่ผมติ๊กตรงไว้นี่ครับสิบสองเซนติเมตรนะครับ ส่วนกะละมังใหญ่ผมจะใส่ตรงประมาณนี้ครับสิบห้าเซนติเมตรนะครับ เพราะว่าการเลี้ยงแหนแดงเนี่ย เอ่อเราไม่จำเป็นจะต้องใช้น้ำเยอะนะครับผม เพราะว่าถ้าใช้น้ำเยอะรากมันจะ ดูดกินสารอาหารที่จากขี้วัวที่อยู่ใต้ ใต้ใต้พื้นกะละมังไม่ถึงนะครับผม โอเคครับ ครับผมหลังจากที่เรา ตวงขี้วัวนะครับ ใส่กะละมังเรียบร้อยนะครับ เราก็เปิดน้ำใส่ได้เลยนะครับ ครับผมหลังจากที่เราใส่น้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาทีนะครับผมเพื่อให้ ขี้วัวแห้งที่เรา ตักมานะครับแล้วก็ผสมน้ำเข้าไปเพื่อให้มันตกตะกอนนะครับผมแล้วเราก็จะมาตักพวก เศษขี้หญ้าวัชพืชแล้วก็ฟางข้าวที่ติดมาออกนะครับผม โอเคครับ ครับผม สวัสดียามเช้านะครับ ก็กลับมาต่อกัน ในเรื่องของการ เอ่อ เพาะแหนแดงนะครับผม อย่างเมื่อคืนอย่าง อย่างเมื่อตอนเย็นนะครับผมได้บอกไว้ว่าเราจะแช่ขี้วัวไว้ประมาณสิบห้านาทีนะครับผม แต่ว่าผมแช่ไปแล้วสิบห้านาทีนะครับ ขี้วัวที่แห้งครับมันยังลอยอยู่นะครับมันไม่ตกตะกอนนะครับ และอีกอย่างมันก็มืดแล้วนะครับตรงที่ผมทำคลิปเนี่ยมันไม่มีหลอดไฟนะครับ ผมก็เลยแช่ไว้หนึ่งคืนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับผม นี่ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผม เราก็จะมา ช้อนเอาเศษหญ้าเศษวัชพืชออกนะครับนี่ครับ นี่ครับ แล้วก็บอ อ่า กระมังนี้ก็เหมือนเดิมครับช้อนเอาออกนะครับ นี่ครับผมหลังจากที่เรา ช้อนเอา พวกเศษวัชพืชออกเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมเราก็จะเอาแหนแดงลงนะครับ วิธีการลงเอาแหนแดงลงนะครับเราจะลงในปริมาณ เศษหนึ่งส่วนสี่ของภาชนะที่เรามีที่เราใช้เลี้ยงนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับผม เพื่อเราจะดู การ ขยายตัวการแตกตัวของแหนแดงนะครับ อย่างเช่น เจ้ากระมังนี้ผมก็ จะใส่ เข้าไปนะครับผม เปิดฟันนี้ครับ เวลาใส่ก็ตบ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 ให้ ให้รากเขา จมอยู่ในดินนะครับผม ผมจะใส่อีก นิดนึงนะครับ นี่ครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้า เขาขยายตัว นะครับ มันจะใช้เวลาอยู่ประมาณ ห้าถึงเจ็ดวันนะครับ ก็ จะเต็มกะละมังนะครับ อันนี้ทาง เอฟ ซี เขาบอกมานะครับผม เดี๋ยวเอาที่เหลือ กะละมังนี้เอามาใส่กะละมังใหญ่นะครับ กะละมังนี้ผมจะไม่ลองใส่เยอะนะครับ ผมจะใส่ประมาณนี้นะครับผม ผมอยากดูว่าการขยายตัวมันจะดีไหมนะครับผม นี่ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการทำ คลิป การขยายเพาะพันธุ์แหนแดงนะครับผม เดี๋ยว อี พี ต่อไปนะครับ คลิปหน้า เดี๋ยวผมจะพามา อัปเดตครับว่ามัน จะขยายตัวได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวอีกเจ็ดวันข้างหน้าเจอกันครับ ขอบคุณมากครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เกยงฟาร์มจังหวัดแพร่ครับผม